ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Life Secret นะคะ วันนี้ความลับของชีวิตนะคะ ก็จะให้ศัพท์ สุภาษิตนะคะ ที่เราควรจะต้องเรียนรู้ในสังคมในยุคโควิดณปัจจุบันนะคะ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา แปลว่าอะไรคะ อันนี้มันเป็นสุภาษิตไทยนะคะ เป็นสุภาษิตดีๆที่ใช้สอนชีวิตได้เลยว่าเฮ้ย คนเราเนี่ย เวลาระบบความคิดระบบการตัดสินใจในชีวิตของเขานะคะ ทำไมนะคะ ปกติเนี่ยการ ตัดสินใจในส่วนของเชิงสัญชาตญาณของเรานะคะ เราจะตัดสินใจแบบว่า เอาความง่ายไว้ก่อนนะคะ ง่าย แล้วก็อยากลอง คือตัวของมนุษย์เนี่ยนะคะ มันจะมีความแบบว่า เหมือนเด็กๆเอานิ้วไปแหย่พัดลมใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าพัดลมมันจะปั่นมืออย่างเงี้ย หรือไปแหย่ปลั๊กใช่ไหมคะ คือมนุษย์เนี่ยมันมีความอยากลอง อยากลองสิ่งใหม่ๆ เหมือนที่พูดไปนะคะ ในคลิปที่ผ่านมานะคะ ว่าในส่วนของการตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ ทีนี้ หรือว่าการตัดสินใจในเรื่องโควิด หรือว่าการตัดสินใจในการทำงานอะไรก็แล้วแต่ ในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้าคุณน่ะเริ่มรู้ตัวเองแล้วนะคะ ว่าสมองของเราหรือว่าความเป็นมนุษย์ในตัวเราเนี่ยค่ะ เราจะชอบตัดสินใจที่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นตัวของ เรามีความอยากลอง อยากมีประสบการณ์นะคะ ชอบที่จะ journey เดินทาง หรือว่ามีประสบการณ์ adventure ค่ะ เดินทางผจญภัย อยากรู้มนุษย์เนี่ยมีสิ่งที่ มีความพิเศษนะคะ ที่ทำให้มนุษย์พัฒนาได้จนมาถึงทุกวันนี้นะคะ จริงๆมนุษย์มีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะ ย้ายถิ่นฐาน แล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตระบบกระบวนการความคิดนะคะ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วย้ายมาเป็นล้านปีแล้วค่ะ ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ แต่ทีนี้ว่าการเปลี่ยนถิ่นฐานนะคะ เราจะเปลี่ยนโดยหลายเหตุผล 1 คือเปลี่ยนโดยที่เราเลือก 2 คือเราไม่มีทางเลือกแต่เราต้องเปลี่ยน เหตุผลนั้นนะคะ ก็คือเหตุผลที่เกิดจากเราอยากเปลี่ยน เพราะว่ามนุษย์ทุกคนอาจจะอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองใช่ไหมคะ ทีนี้พออยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเนี่ย มันก็จึงต้องมีการเปรียบเทียบ พอมีการเปรียบเทียบเนี่ย เราจะเห็นข้อดีข้อเสีย จุดแข็งจุดอ่อนและโอกาสเนี่ยค่ะ มันเป็นส่วนที่มาช่วยทำให้เราตัดสินใจ ทีนี้พอเราไม่มีประสบการณ์นะคะ อันนี้มาพูดเน้นเลยนะคะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณนะคะ ตัดสินใจโดยที่คุณไม่มีประสบการณ์นะคะ มันจะทำให้ตัดสินใจแล้วก็มีความผิดพลาดเยอะมากใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของธุรกิจนะคะ หัวหน้าบีนะคะ เคยสอนไว้ว่าในการตัดสินใจนะคะ ถ้าคนที่ตัดสินใจดีที่สุด ทำไมนะคะ เวลาจ้างงานเนี่ย เขาถึงต้องเลือกคนมีความรู้และมีประสบการณ์ คุณรู้ไหมคะ ตำแหน่งนายกเนี่ย เป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยที่จะเอาคนที่มีประสบการณ์ในการทำงาน หรือว่าคนเป็นอดีตนายกเข้ามาบริหารงานเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ความคิดมันกลับด้าน เพราะว่าในหลักของทางด้านของการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพการจัดการใช่ไหมคะ เราเนี่ยจะต้องบริหารจัดการโดยที่ว่าเอาคนที่เขามีความรู้ความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์มาบริหารประเทศนะคะ ถ้าคุณเปิดใจกว้างนะคะ วันนี้บีชวนให้มาคุณมาคิดนะคะ ว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอย่างตำแหน่งนายกตำแหน่งรัฐมนตรีต่างๆนะคะ เจ้ากระทรวงต่างๆที่นั่งกันอยู่เนี่ย คือเป็นตำแหน่งที่ไม่สามารถคัดคนจากความรู้ความสามารถหรือว่าคนที่มีประสบการณ์เข้าไปบริหารได้ เห็นความวินาศหรือยังคะ เพราะว่าคนพวกนี้มาจากการเลือกตั้งใช่ไหมคะ พอไม่มีประสบการณ์เนี่ย พอไปนั่งบริหารงานจัดการต่างๆใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้ ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้แล้วก็ใช้สิ่งที่เคยติดตัวมานะคะ บางคนเป็นนักธุรกิจ บางคนเป็นครู เข้ามานั่งกระทรวงการคลังอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามานั่งในบริหารธุรกิจหรือพาณิชย์ประเทศจะไปรอดไหมคะ คนที่อยู่กระทรวงดิจิทัลไม่มีความรู้ด้านดิจิทัลไม่เคยเป็นครู คนที่อยู่กระทรวงศึกษาไม่เคยเป็นครูมาเลย จะมีจิตวิญญาณของความเป็นครูได้ไงคะ คนที่บีเลือกนะคะบีทำบริษัท Headhunter นะคะ เลือกผู้บริหารที่แบบว่าเงินเดือน 40,000 บาทขึ้นไปอะค่ะ ระดับผู้จัดการขึ้นไปนะคะ สิ่งที่บีใช้ในการวิเคราะห์นะคะ 1 คือประสบการณ์ แล้วก็ character แล้วก็ attitude คิดบวกคิดลบ รู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด ทักษะทั้งต้องได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้มันเป็นทักษะที่มัน qualify the profile มัน qualify เพราะว่าลูกค้านะคะจะต้องการคนที่มีสเปคที่แบบมีคุณภาพในเรื่องการศึกษา มีประสบการณ์ทำงาน เพราะว่าเขาต้องการจ้างผู้บริหารไปตัดสินใจไปแก้ปัญหาจากประสบการณ์ที่เขามี คิดดูนะคะว่าถ้าบริษัทไหนนะคะ เขาอะ มีประสบการณ์แล้วก็มีเขาเรียกบางคนนะคะ เขาก็จ้างผู้บริหารที่มาจากข้างนอกจะสังเกตไหมคะ บริษัทต่างๆเนี่ย บีเริ่มสังเกตตัวเองเนาะ ปากบีอ่ะมันไวกับสมองอ่ะ ตอนเนี้ย พูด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  พอสมองมันเร็วเร็วเร็วใช่ไหมคะ ปากงับคำไม่ทันมันกลายให้เหมือนว่าเวลามาไลฟ์เนี่ยติดอ่าง เดี๋ยวนี้พอสมองมันคิดได้นะคะ เวลาที่เราคิดอะไรบางทีมันไหลออกมาเร็วๆอะค่ะ เนี่ยปากบีกำลังงับ สิ่งที่ออกมาทางสมองไม่ทัน <laughs> ตลกนะคะ อันเนี้ยเนี่ยเกิดจากการสังเกตเนาะ กลับมาต่อว่าทำไมไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา มันก็คือคนที่ไม่มีประสบการณ์นะคะ ในการเล่นหุ้นเข้าตลาดหุ้นมันก็เป็นแมงเม่าใช่ไหมคะ แต่คุณจะรู้ได้ไงว่าแมงเม่าคืออะไร คุณก็ต้องมีประสบการณ์ไปก่อน เข้าไปทำเข้าไปลองเล่น แล้วก็ไปลองฝึกดูใช่ไหมคะ มีความรู้เนี่ยกับประสบการณ์มันก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่กับตำแหน่งหน้าที่ด้วยนะคะ ไอ้คำพูดต่างๆ ที่เราเชื่อกันในสังคมไทยที่บอกว่าประสบการณ์สำคัญกับความรู้ มันอยู่ที่เดิมค่ะ ถ้าเอาประสบการณ์สำคัญกับความรู้มันก็เป็นงานเดิมๆที่ใช้ศักยภาพเดิมๆ แล้วก็ไม่สามารถที่จะคิดแค่ พลิกแพลงใช้กลยุทธ์อะไรในการสร้างความแตกต่างหรือว่าพัฒนา innovation ของตัวสินค้าแล้วก็บริการของร้านนั้นน่ะถึงจะทำได้นะคะก็ใช้เวลานานเพราะว่าความรู้ไม่มีแต่คนที่มีความรู้นะคะทำไมต้องเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเพราะว่า เขาอะปูพื้นฐานความรู้ในด้านต่างๆมาแล้วว่าเมื่อเวลาออกไปทำงานจริงนะคะไปเจอสนามรบสถานทำงานจริงนะคะแรกๆคุณจะงงคุณจะไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรคุณไปอยู่ฝ่ายไหนอะไรก็แล้วแต่แต่พอคุณทำงานไปเรื่อยๆพอมีคนสอนงานรู้ว่าต้องทำอะไรคุณก็จะเริ่มรันงานนั้นใช่ไหมคะจะสังเกตว่านักการเมืองนะคะก็เหมือนเดิมอะค่ะทำเหมือนก๊อปปี้กันมาก็คือประกันราคาข้าวราคายางพารา คือแค่มาออกนโยบายอย่างนี้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้นะคะบอกได้เลย คุณสมบัตินี้อ่อนมากคือไม่เป็นรัฐมนตรีไม่ได้ที่มายืนพูดหรือว่าไม่มีผลงานพูดพูดพูดแต่ว่าจับต้องไม่ได้นะคะแต่ของพวกนี้เชื่อเรื่องกฎแห่งการกระทำไหมคะ งานทุกงานนะคะถ้าคุณมาฟังคลิปนี้นะคะบีบอกเลยว่างานทุกงานที่คุณทำนะคะถ้าเป็นงานที่คุณยังไม่มีประสบการณ์นะคะมันควรจะจัดให้อยู่ในหมวดของงานที่มันเป็น hobby งานอดิเรกงานที่เราสร้างสรรค์หรือว่าถ้าเราไม่มีความรู้เราคงต้องไปโรงเรียนให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแต่งานที่จะทำให้เรา ทำอาชีพทำเงินให้เราได้เนี่ยมันควรเป็นงานที่ สามารถที่เราจะใช้ประสบการณ์และความรู้ของเราใช้สมองของเรานะคะมันจะทำให้เราอะสามารถที่จะทำงานนั้นได้ดีจากประสบการณ์และมันเกี่ยวเนื่องกับกระบวนการตัดสินใจจะได้ตัดสินใจไม่ผิดพลาดจากประสบการณ์ที่เรามีอยู่ใช่ไหมคะอย่างนักการเมืองนะคะไม่มีประสบการณ์ทางการเมือง แต่เข้าการเมืองมาเราก็ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองจะไปอยู่ตรงไหนแค่ว่าตัวเองไปยืนแจกของถ่ายรูปมาก็บอกว่าตัวเองเป็นนักการเมืองที่ดีแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ตัวเองออกนโยบายประกันราคาข้าวมาอย่างเงี้ยก็คือประเทศไทยที่ปลูกข้าวเพื่อจะส่งออกประชากรที่ขายข้าวขายยางปัญหาพวกนี้มัน10 ปีล้าหลังอะค่ะคนที่คิดนโยบายนี้มานะคะบีบอกได้เลยล้าหลังมากเข้าโลกเข้าไปถึงพระจันทร์กันแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาพอคนจะรู้ว่านโยบายต่างๆมันล้าหลังหรือไม่เหมาะกับคนณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าคนคิดนโยบายหรือว่าคนที่ออกมาพูดเนี่ยมันเหมาะสมไหมอย่างตำแหน่งนายกนะคะกลับมาอีกรอบนึงตำแหน่งนายกไม่ใช่ตำแหน่งที่คนทุกคนจะไปนั่งได้หรือว่ารัฐมนตรีนะคะมันมาจากการเลือกตั้งแต่คนที่มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่คนที่มีความรู้ความสามารถที่เหมาะกับตำแหน่งนั้นๆเพราะฉะนั้นการบริหารงานในประเทศไทยนะคะยิ่งพวกที่รัฐมนตรีหรือว่าพวกที่เข้าไปทำงานในองค์กรหรือว่ารัฐบาลต่างๆนะคะเวลาไปทำงานนะคะจะแต่งตั้งใครคะไม่ใช่แต่งตั้งคนที่เขามีความรู้ความสามารถนะคะจะแต่งตั้ง ญาติพี่น้องตัวเองนะคะ เพื่อให้ทำงานง่าย พูดง่ายๆว่าการเข้าไปการเมืองเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องของผลประโยชน์ น้อยนักคนที่จะเข้าการเมืองไปแล้วก็ทำการเมืองเพื่อพัฒนาประเทศจริงๆ คุณเคยเห็นไหมคะในเมืองไทยมีใครสักคนไหมคะ นอกจากรัชกาลที่ 9 ที่พัฒนาประเทศโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน มีใครสักคนหนึ่งไหมคะในเมืองไทย เนี่ยค่ะประเทศไทยนะคะ ต้องตื่นตัวแล้วก็เรียนรู้ได้แล้วว่า ถึงวันที่เราจะต้องเลือกคนมาทำงาน ให้มันเหมาะสมกับงาน ให้มันมีประสิทธิภาพ เพื่อจะได้ให้งานที่มันมีประสิทธิภาพออกมา แต่ตอนเนี้ย คนที่มาแข่งแย่งอำนาจกันมันเป็นเรื่องของอำนาจไม่จำเป็นต้องมีความรู้ความสามารถ แค่มีปืนมีเงินนะคะ มันก็สามารถปกครองประเทศได้ เพราะฉะนั้นนะประเทศจะพัฒนาไปทางไหนคะเขาไม่ได้ต้องการให้ประชาชนคนจนนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดีเขาต้องการที่จะกดหัวเราไว้ เพื่อที่ว่าไม่ให้ความรู้การศึกษาที่ดีทำไมประเทศไทยมันถึงได้ไม่เจริญ เพราะว่ามันไม่ได้มีความรู้การศึกษาที่ดีเขาอะคุมกรอบความคิดเราไว้ เพราะฉะนั้นน่ะการเป็นประชาชนเมืองไทยนะคะ คุณต้องตั้งใจเรียน คุณต้องตั้งใจศึกษามากๆเลย แล้วก็พูดภาษาอังกฤษให้ได้ ให้ความสำคัญกับมัน เพราะว่าคุณจะได้รู้อ่านหนังสือจากต่างประเทศ แล้วคุณจะได้รู้ว่าอะไรที่มันนอกกรอบที่ประเทศเนี่ยไม่ได้ให้คุณ ไม่ได้สอนคุณในสมัยประถมมัธยมมหาลัย ออกไปต่างประเทศออกไปเจอ เดินทางบ้างมีเพื่อนต่างประเทศบ้าง คุณต้องได้ภาษาก่อนแล้วภาษามันสำคัญใช่ไหมคะทีนี้พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยคนก็ยังไม่ให้ความสำคัญกับส่วนของ IT นะคะแล้วก็ส่วนของภาษาด้วย ดังนั้นเนี่ยไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาก็เหมือนกับโควิดนะคะพูดง่ายๆ กลับมาเข้าตรงเรื่องเลย ถ้าเกิดว่าไม่มีการตายเสียชีวิตไม่มีการติดโควิดนะคะ คนก็ยังเริงร่าออกไปตีสนุกออกไปเล่น ออกไปกินเหล้าออกไปแบบว่า สังสรรค์เพื่อนฝูงกับเพื่อนฝูงไปเที่ยวทะเลไปทานอาหาร ไปร้องเพลง แต่บอกว่าระยะห่าง แต่ว่ามันมีความเสี่ยงเพราะคุณน่ะไม่ได้แบบว่าปิดหน้ากาก 100%ถูกไหมคะแต่ว่าความเสี่ยงนั้นนะมันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแล้วถ้าเกิดว่าได้ติดโควิดมาเพราะว่าความประมาทของตัวเองอะค่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาพอมีการสูญเสียเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเงินทรัพย์สินพี่น้องชีวิตนะคะ เราถึงได้มารู้ตัวว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันผิดพลาดไป เพราะฉะนั้นคนที่ใช้ชีวิตบนความประมาทเลินเล่อนะคะ มันจะต้องได้รับผลกรรมหรือว่าผลที่ได้รับผลลัพธ์ตามมาอย่างแน่นอน ทีนี้ หลายๆคนนะคะ เอ๊ะ ทำไมเอาเรื่องการเมืองมาผูกกับเรื่องของสุภาษิตไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เพราะว่าประสบการณ์ทางการเมืองนะคะ คนที่เข้ามาเล่นการเมืองถ้าเล่นด้วยผลประโยชน์มีความโลภมักใหญ่ไฟสูงนะคะ ตอนแรกๆก็เข้ามาดีค่ะ อยากทำงานเพื่อประชาชนใช่ไหมคะ แต่พอเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยอำนาจเป็นครอบงำนะคะ ความมีอำนาจแล้วก็เงินนะคะที่ได้มาจากอำนาจเนี่ย มันทำให้มีความรู้สึกว่าเป็นพระเจ้าเหนือคนอื่น แล้วก็มีคนสรรเสริญเยินยอเคารพให้เกียรตินะคะพอมีหัวโขนเข้ามานะคะ มันก็ทำให้คนเราอ่ะลืมตัวเราก็ปล่อยให้กิเลสเข้ามาครอบงำในตัวเองใช่ไหมคะ อันนี้ล่ะค่ะพอเข้ามาการเมืองใช่ไหมคะ เมื่อวานน่ะพูดไปแล้วเรื่องขี่หลังเสือแล้วลงไม่ได้ อันนี้ค่ะมันก็คือถ้าคุณไม่เข้าไปลองแล้วคุณเข้าไปลองแล้วนะคะ วันนี้ถ้าคุณเข้ามาฟังบีนะคะ ลองดูคนรอบตัวเลยนะคะ แล้วก็ดูซิว่าที่เขาอดีตนะคะ ให้ศึกษาอัตชีวประวัติศาสตร์ <laughs> ชีวประวัติของคนที่เล่นการเมืองแล้วจบสวยๆดีๆมีสักคนไหมคะ มีนักการเมืองที่ไหนไม่โดนด่าไหมคะ มีนักการเมืองคนไหนไม่หวังแก่ลาภยศไหมคะ มีนักการเมืองคนไหนไหมคะที่ไม่ทุจริต ทั้งเชิงนโยบายและก็ส่วนตัว มีนักการเมืองไม่รับของสนับสนุนจากเอกชนไหมคะ แล้วถ้าคุณบอกว่ามีนะคะ แล้วถ้าคุณพูดชื่อนั้นมานะคะ ดิฉันน่ะแนะนำให้คุณน่ะไปตรวจเช็คแล้วก็หาข้อมูลเลยว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด เพราะฉะนั้นน่ะอย่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูดกันมา อย่าเชื่อในสิ่งที่คนนั้นพูด จงเชื่อในข้อมูลและหลักการเป็นจริง จงเชื่อในการกระทำ เพราะว่าเขาได้กระทำบางอย่าง ก่อนที่เขาจะมามีวันนี้เขาก็ทำมาก่อน แล้ววันนี้เขาก็มาสอนคนอื่นว่าให้ไม่ทำ แต่ว่าสิ่งนั้น ก็คือเครดิตของตัวผู้พูดเอง เพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะรู้ได้ไงว่าคนคนนั้นน่ะดีหรือไม่ดีก็ดูจากการกระทำของเขานะคะ ดูเรื่อยๆทั้งการกระทำที่มันอยู่ในโลกออนไลน์ การกระทำที่เขาอะแซงให้เราดู สร้างสถานการณ์แสดงออกให้เราดู แล้วก็การกระทำที่เราไม่รู้ สิ่งที่เขาเก็บส่วนใหญ่คนจะเก็บเรื่องอะไรคะหนึ่งถ้ามีการทุจริตมาเขาก็จะโอนถ่ายเงินไปอยู่ที่อื่นถูกไหมคะสองถ้าเขามีภรรยาอื่น นักการเมืองส่วนใหญ่ไม่มีภรรยาคนเดียวนะคะ ผู้ชายนะคะ มันก็จะมีการปิดบังซ่อนเร้นเพื่อไม่ให้จับได้ ยิ่งกฎหมายมีความถี่เหมือนร่างแหยังไงนะคะ นักการเมืองก็จะมีความสามารถในการหลบหนีมากเท่านั้น ทีนี้รู้หรือยังคะว่าเราไม่ควรเชื่อในสิ่งที่เราเห็น แล้วก็เราไม่ควรเชื่อในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็เราควรจะหาข้อมูลแล้วก็ลงมือทำพอลงมือทำนะคะ อะไรที่เราไม่มีประสบการณ์เราไม่มีความรู้นะคะพอเราเข้าไปทำเนี่ยโอกาสมันจะมีความเสี่ยงที่จะผิดหวังและไม่ประสบความสำเร็จมากกว่า 50% เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะมาบอกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ก็คือบางครั้งการตัดสินใจนะคะ มีตัวอย่างในเมืองไทยนะคะ บางคนนะคะตัดสินใจบนความถูกต้องยุติธรรมแต่ท้ายที่สุดก็ต้องได้รับความเจ็บปวดผลของการตัดสินใจนะคะ บางครั้งอ่ะมันก็กลับมายืนอยู่ที่เดิมได้ บางครั้งมันก็กลับไปยืนอยู่ที่เดิมไม่ได้ เพราะว่าในสภาพสังคมที่มันเปลี่ยนไปนะคะ มันจะทำให้ความนิยมหรือว่า ความรู้ที่คนนั้นมีอาจจะไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ใหม่ในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะมีตัวแปรใหม่เข้ามาแล้วมันก็จะดีขึ้นเหมาะสมในสถานการณ์ของการเป็นผู้นำของกลุ่มนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจนะคะ ต้องคิดให้รอบคอบ ต้องคิดโดยหลักเหตุผล เพราะว่าเมื่อคลิปแรกนะคะ พูดถึงเรื่องของ Think fast and think slow คือคิดเร็วกับคิดช้า เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องบางเรื่องใช้ความรู้นะคะ การตัดสินใจคิดจากตัวของสัญชาตญาณได้ แต่เรื่องบางเรื่องนะคะ เราต้องคิดทบทวนให้ดี แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดี เยอะๆเลยนะคะ เรื่องตัวไหนที่มันจะเปลี่ยนจุดเปลี่ยนความคิดของเราเดี๋ยวทำต่อเลย เรื่องจุดเปลี่ยนของชีวิตการตัดสินใจบนจุดเปลี่ยนของชีวิตจุดเปลี่ยนของชีวิตมนุษย์มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะก็ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เราจะไม่รู้คุณค่าของสิ่งที่เราเสียไปเมื่อเราเสียมันไปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าใช้ความประมาทใช้ความทรนงยโสในการตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะว่าการใช้อารมณ์เข้ามาตัดสินใจเนี่ยมันไม่เคยมีใครตัดสินใจด้วยอารมณ์แล้วถูกต้องสักรายนะคะ สุดท้ายกลับมานั่งเสียใจทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา คุณจะต้องได้รับบทเรียนจากการกระทำที่คุณตัดสินใจแน่นอนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ จาก The Life Secret ความลับของชีวิต by Nicha ค่ะ